สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 26 กันยายน 2567 นะคะ มาเยี่ยมพ่อแล้วกำลังจะกลับนะคะ พ่อแข็งแรงดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้แม่กำลังลงขึ้นรถ ดูนะคะ รถพี่สาวคนโต พ่อกำลังลง พ่อแข็งแรงดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว อายโย
ข้างหลัง
ไม่เป็นไรมีที่นู่นเลย
อ๋อ
ขึ้นรถแล้ว แม่กำลังขึ้นมา <laughs> อาเจ้า
เอ้ยรถหลังมา
โตแล้วนะ เก็บมือเก็บเท้า
โอ้ไปได้เว้ย
พี่สาวคนโตขับนะคะ
ไปได้เว้ย คันนู้นจอดซ้ายทำไมน่ะ ไม่มีคนด้วยอ่ะดูดิ เขาน่าเกลียดมากเลยเขามาจอดตรงเนี้ย
<laughs> มีรถมาจอดขวาง
อ๋อซ้ายมืออ่ะ จอดทิ้งเลยอ่ะ
ก็อ้างสนิทกับพยาบาลนั่นแหละพวกนี้
กำลังจะกลับบ้านนะคะ เยี่ยมพ่อเป็นวันที่4แล้ว พ่อแข็งแรงขึ้นแล้ว พรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ นี
ชวนไปกินข้าวบิ๊กซี
่
ศูนย์อาหารไหม
ส่วนอาหารก็ได้
ศูนย์อาหาร
เมื่อวานกินหรู
พี่สาวขับ
อาหารกินหรู
พี่สาวขับพี่สาวคนโตขับ
วันนี้กิน
วันนี้กินแบบบ้านๆ
โลโซ
อันนี้พี่คนที่สอง
แบบ อันนี้กินประหยัดหน่อย เมื่อวานกินแพงไปละ
พี่คนที่สอง แม่เอาแมสออกดิ แมส
ศูนย์อาหารก็ดีใครอยากกินอะไรก็เลือกได้หลายอย่าง
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
แต่วันนี้ไม่ซื้อของแล้ว
ซื้อได้แต่ต้องทำเวลาไงก็คือระหว่างที่ กินไปกินแล้วเอาก็ต้องมาซื้อเลย
ที่ไปซื้อเลย
ต้องไปรีบไปซื้อ เพราะว่าไม่งั้นพากันช้าหมดทุกคนที่จริงแต่เมื่อวานเนี้ยออฟก็ไปซื้อของแม่กับน้ำหม่อนก็ไปซื้อเคสอะไรเงี้ยคือถ้าแยกกันไปอ่ะมันก็จะเสร็จเร็ว
แยกกันไปแต่แรกใช่ไหม
ใช่
แผนใหม่วางแผนใหม่
เออวันนี้เราต้องมาถึง5:30อ่ะ
วางแผนใหม่
หมอบอกจะสอนฟีดอ่ะ
วางแผนมา
เฮ้ยลูกกระดิ่งไปเลยกระดิ่ง
สอนอะไรเย็นนี้สอนอะไร